สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง มาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ครับผมจะพามาชมรถ1คันครับที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง มีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ตกแต่งบางรายการ และลูกค้าท่านนี้เนี่ยมาจากช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันครับเราก็จะพามาชม และขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเฮ้ยพี่ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเนี่ยเพื่อไปเป็นวิทยาทานให้กับลูกค้าท่านอื่นได้หรือเปล่านะครับให้ลูกค้าท่านอื่นได้เห็นว่าติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งไปแล้ว จ่ายเงินเพิ่มแล้วเนี่ยมันมีการติดตั้งอะไรบ้าง หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้รู้แน่ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่ครับ เดี๋ยวจะพามาชมด้านหน้าของรถคันนี้ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยคือรุ่น Mitsubishi NEW Xpander 2022 ถูกปรับเปลี่ยนมา เราเคยรีวิวไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูคลิปนี้ และโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอุปกรณ์ตกแต่งนะครับว่ามันมีอะไรจัดสรรเติมแต่งเตรียมพร้อมมาให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ Mitsu VNT หลายคนอาจจะเคยเห็นอุปกรณ์ตกแต่งไปแล้ว หรือใครที่ออกรถไปแล้วนะครับก็อาจจะติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งนู่นนี่นั่นไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นรถเดิมๆนะครับจากโรงงานว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมขึ้น insert ขึ้นมาให้ดูตรงนี้ อันนี้คือรถเดิมๆนะครับยังไม่ติดตั้งอะไรเลย ยังไม่ติดฟิล์มล้อเดิมยังไม่มีชุดแต่งยังไม่มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi LED จาก Mitsu VNT นะครับอันนี้เดิมๆเดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับคันนี้คือรถยนต์ Mitsubishi NEW Xpander 2022 นะครับมันมีการพัฒนาสีถูกปรับเปลี่ยนสีใหม่นะครับในสีบรอนซ์เงินเนี่ยจากโค้ดสีเดิม U25 ปรับเปลี่ยนให้เป็น U33 มันจะมีความเข้มขึ้นของสีนะครับเดิมเนี่ยบรอนซ์เงินมันจะออกสว่างสว่างหน่อย แต่พอ 2022 นี้ถูกปรับเปลี่ยนมาโค้ดสีเปลี่ยนไปสีมันจะเข้มขึ้น ถามว่าสวยไหมบอกเลยว่าสวยมาก ลูกค้าหลายท่านเนี่ยที่เห็นรถตัวจริงแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้สีขาวมันเอาไปแล้วอะอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังอินเทรนอยู่เราเข้าใจได้เพราะราคามันอยู่ในตลาดมันโอเคแต่สีบรอนซ์เงินครับอันเนี้ยใช้งานง่ายดูแลง่ายและดูชุดแต่งใส่เข้าไปแล้วดูไฟหน้าใส่เข้าไปแล้วโอ้สุดยอดนะครับอ่ะมาไล่ที่ด้านหน้าก่อนด้านหน้าเนี่ยผมจะพูดแค่อุปกรณ์ตกแต่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะเดิมจากโรงงานจะไม่พูดถึงมันเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเดิมจากโรงงานไงอย่างแรกที่ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งมาครับคือตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi LED นะครับราคาพิเศษสำหรับลูกค้า Mitsu VNT เท่านั้นพร้อมกับตัวสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตชุดนี้เนี่ยคือ Sport Rider มันเป็น ชุดหนึ่งที่อยู่ในซัพพลายเออร์ที่เราดิวเข้ามาเพื่อจัดเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่จะออกรถกับมิตซู VNT แล้วอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งออกจากโชว์รูมเลย ไม่มีเวลาไปหา เราหาเงินอย่างเดียว เราก็ขอดูแลให้กับลูกค้าที่ต้องการอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งที่ออกจากโชว์รูมเลยนะครับ เป็น Sport Rider มี 4 ชิ้น มีสเกิร์ตหน้าครับ มี side skirt คือสเกิร์ตด้านข้าง 2 ชิ้น แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังอีก 1 ชิ้นนะครับ มันจะให้ความสปอร์ตของตัวกันชนทำให้รถคันนี้มันดูเท่ดูสปอร์ตนะครับ มันดูมีบึกมีสันมีคมนะครับ บวกกับไฟหน้าที่มันดูเท่อยู่แล้ว โอ้โห สุดยอดนะครับ ต่อที่ด้านข้างครับ ด้านข้างยังคงเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่พูดถึงแล้วล้อแม็กขอบ 17 นิ้ว 205 55 R17 ไล่มาด้านข้าง side skirt ครับ มันจะมีสีเดียวกับตัวรถและ สีที่ตัด บางคนอยากได้สีตัดกับตัวรถก็สั่งได้เลือกได้ แต่คันนี้มันมีความเป็นสีเดียวกับตัวรถ บวกกับการตัด trim ของสีแดงบวกกับสีดำเฮ้ย แม่งสปอร์ตอะก็แล้วแต่ความชอบบางคนไม่ชอบ side skirt ไม่ชอบอุปกรณ์ตกแต่งที่มันดูเยอะไปมันดูไม่ทะมัดทะแมงสักเท่าไหร่ก็เลือกสรรปันส่วนเลือกให้ตรงกับความต้องการการใช้งานของแต่ละท่านครับ ด้านหลังพอใส่เข้ามา ด้านหลังผมว่าแม่ง work สุดละ <laughs> ด้านหลังเนี่ยมันมีความเป็นสปอร์ตอะ เป็นท่อหลอกนะ ท่อแบบแนวสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ใส่เข้ามาพร้อมยางติดกันรอยนะครับ ระหว่างตัวสเกิร์ตด้านหลังกับตัวสีกันชนท้ายด้านหลังนะครับ พอใส่แล้วโอ้โห เท่นะ เท่ไปเลย พอใส่ออกมาแล้วมันดูเห็นชัดว่ามันสวยนะครับ บวกกับรถคันนี้มันมีความเข้มอยู่ในตัวของมันเอง จากตัวสีบรอนซ์เงินที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เกิร์ตเนี่ยมันตัดด้วยสีดำโครเมียม มันดูแบบอบอุ่นอ่ะ ดูแบบสปอร์ตแบบอบอุ่นอบอุ่นหน่อยประมาณนั้น อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังอีกจุดหนึ่งที่ใส่เข้ามาเพิ่มเติมเช่นเดียวกันคือตัวฝาท้ายไฟฟ้า ลูกค้าซื้อเพิ่มราคาพิเศษ เราจัดติดตั้ง เราจัดเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถจากมิตซู VNT ซึ่งอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเราติดตั้งมาพยายามเลือกสรรปันส่วนเนี่ยมาให้ลูกค้าสำหรับใครที่ไม่มีเวลาอยากได้อุปกรณ์ตกแต่ง เปิดได้ 3 กรณีผมเคยพูดไว้ในทุกๆ คลิปนะครับในกรณีที่มีฝาท้ายไฟฟ้า คือเปิดจากฝาท้ายนะครับเปิดจากภายในรถและเปิดจากที่รีโมทเดิมของตัวรถเนี่ยแหละสามารถเปิดแล้วก็ใช้งานได้ปกติใครที่ยังไม่เคยดูอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ที่ผมเคยรีวิวไว้คลิปนี้นะครับคลิปแจ้งเกิดเราเลยนะครับก็ไปดูย้อนกลับไปดูได้ใครยังไม่ได้ดูนะวิธีปิดก็มาปิดได้เลยไม่มีอะไรเยอะมันคือมันใช้งานได้ง่ายไงมันก็เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งที่มันมีเสริมเติมแต่งเข้ามาคือตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่อยู่ภายในปี 2022 เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนทั้งตัวคอนโซลหน้าแล้วก็กรอบ Infotainment เกี่ยวกับตัวหน้าจอ ทัชสกรีนด้านหน้าเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนไปด้วยพอ 2022 ปุ๊บเนี่ยกรอบเดิมที่เคยใส่ในปี 2020-21 มันใส่ไม่ได้ไง ในตัวจอ Android ขนาด 10 นิ้ว วันนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ตกแต่งภายใน คือจอ Android ขนาด 10 นิ้ว พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน และกล้อง 4 ตัวเนี่ยบันทึกได้รอบคันเลย เดี๋ยวพาไปลองใช้คร่าวๆ ฟังก์ชันอะไรที่มันน่าจะได้ใช้ ฟังก์ชันอะไรที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เล็งหาอยู่และเลือกอุปกรณ์ตกแต่งอยู่ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ มาต่อที่ภายในครับสำหรับรถ NEW Xpander GT ปี 2022 นี้นะครับ คันนี้เนี่ย มีติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง เดี๋ยวผมจะพามาไล่รายละเอียดหน่อยละกัน 2022 เนี่ยเรายังไม่เคยรีวิวเลยว่ารถคันนี้เนี่ยมันติดตั้งอะไรได้บ้าง ภายในอย่างแรกที่เห็นชัดเจนครับ คือตัวจอ Android ขนาด 10 นิ้ว พร้อมกล้องมองภาพรอบคันเป็นไฮไลท์ของเราอยู่แล้ว เราเคยพูดถึงในรุ่นโมเดลเก่านะครับ ทั้งตัว GT แล้วก็ Cross นะครับ เราติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งได้ เราติดตั้งออปชันเสริมจากโชว์รูมให้นะครับ และจอชุดนี้เป็นจอ IPS ขนาด 10 นิ้วครับ เป็น Android 10 นะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามัน 10 จริงหรือเปล่า นี่มาดู ฮะเป็นไง Android 10 นะครับ RAM 4 ROM 64 ซึ่ง แม่งโคตรเร็ว เร็วมากนะครับ ให้ดูสเปคคร่าวๆพอ เพราะว่าจะไม่เจาะรายละเอียดอะไรเยอะ เคยพูดไปแล้ว เดี๋ยวพามาดูฟังก์ชันหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครหลายๆคนนะครับ ที่รู้สึกว่าเสียงเพลงเดิมเนี่ยมันไม่เพราะลำโพงเดิมมันไม่เพราะ แต่มันมีตัวแอปเนี่ยเข้ามาช่วย ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่อง การเก็บรายละเอียดเสียง การทำให้เสียงลำโพงเดิมเนี่ยรู้สึกว่ามันเก็บคลื่นความถี่เนี่ยได้ละเอียดขึ้นและเพราะขึ้น เดี๋ยวผมพามาลองฟังเพลง
With a free good will. One I love, two she loves.
อันนี้อาจจะยังมองไม่เห็นนะว่ามันต่างกันยังไง มันก็เหมือนเดิมนี่ มาดูนี่ ผมเอาแบบ step ปกติให้ก่อน นี่คือปกติ
Tell them all to
อันนี้คือธรรมดาครับ นี่
Good part the sand from the sea, they never.
เป็นไง ผมไม่รู้ติดลิขสิทธิ์ไปนะ ถ้าติดก็คงไม่มีท่อนนี้ให้ฟังนะครับ แอปเนี้ยน่าจะมีประโยชน์ แล้วก็โคตรมีประโยชน์สำหรับใครที่ชอบฟังเพลง อยากได้รับอรรถรสในการฟังเพลง พามาดูตัว YouTube หน่อยแล้วกันคร่าวๆ เพราะว่าหลักๆตัวประเด็นของจอเนี่ย มันใช้งานในรูปแบบที่เป็นตัวอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือตัว Android ที่สามารถดู media ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ ผมปล่อยอินเทอร์เน็ตก่อน แต่จริงๆ ถ้าเราใส่ซิมหรือว่ามีตัว Pocket Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ มันก็สามารถใช้งานได้ปกติอยู่แล้ว อันนี้ผมเชื่อมต่อไว้ ผมเปิด Hotspot ไว้นะครับ พอเปิดตำแหน่งที่เป็นตัว Wi-Fi ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเชื่อมต่อของมันเอง ในกรณีที่เราสตาร์ทรถครั้งแรก หรือเปิดตัวหน้าจอครั้งแรกนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราก็มาดู media คือในกรณีที่เราเชื่อมต่อครั้งแรก แล้วก็จดจำไปตลอดนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยมันจะง่ายมันจะสะดวกไปหมดนะครับ อย่างตัวในรูปแบบใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเราต้องการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วมันเร็วหน่อยนะครับพยายามสมัครอินเทอร์เน็ตที่มัน มีแพ็กเกจที่เป็นความเร็วสูงๆ แบบไม่ลด speed อันนี้จะโอเคหน่อย แล้วก็ซื้อ Pocket Wi-Fi อันนึงเนี่ยโอ้โหจบเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วมาดูช่องมาแชร์สิ มาดู media ตัว Xpander ที่ผมเคยรีวิวไปในคลิปแรกนะครับ แจ้งเกิดพอสมควรเลย
ตัวชายกันชนหน้าชายกันชนท้าย รับกันดีนะ ถือว่าสวยงาม
มาดู
เยอะเลยนะครับ
มาดู EP 2สิเป็นยังไงเร็วไหม ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โอ้แค่นี้พอแล้ว แค่นี้ก็ตอบโจทย์แล้วสามารถปรับความละเอียดได้สูงสุด 1080p นะครับ 60 เฟรมนะ แต่จริงๆแล้วไม่อยากเปลืองอินเทอร์เน็ตอ่ะ 720p พอแล้ว บางคนอยากฟังเพลงอย่างเดียวนะครับ หรือตัวเพลงเนี่ยมันอาจจะให้อรรถรสไม่มากพอในกรณีที่เราต้องการใช้คลื่นเสียงเยอะๆ คลื่นเสียงสูงๆเนี่ยก็ปรับให้มันชัดที่สุด ต้องการใช้ตัวแอปอื่นล่ะ อย่างตัวรถมันมีมาให้ก็จะเป็นตัว Google Map แต่ต้อง sign in ก่อนนะ login เข้าไปมันก็จะใช้งานได้สะดวกนะครับ บางทีตัวเราเอง ตัว Account เราเนี่ย Gmail เราเนี่ยใช้ในโทรศัพท์อยู่แล้วก็ sign in เข้าไปบางทีค้นหาในโทรศัพท์ประวัติการค้นหาในโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่ Account เดียวกัน มันก็จะย้ายมาอยู่บนตัวหน้าจอ Android 10 นิ้วกล้องรอบคันชุดนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่พิกัดอยู่ที่ที่ทำงานของผมเองนะครับ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ มิตซู VNT สำนักงานใหญ่สาขาบางปะกง ถนนบางนาตราดกม 43 ใครที่อยากมาหากันก็มาพูดคุยมาคุยรายละเอียดได้สำหรับใครที่สนใจจะออกรถ New Mitsubishi Xpander 2022 นี้ ตัวหน้าจอมีประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ตกแต่งบางรายการเนี่ยมันจะเป็นราคาพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถจาก Mitsu VNT เท่านั้น เพราะว่ามันเกินงบไง บางอันที่มันไม่เกินงบ เราอาจจะ support ให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มตังค์หรือบางรายการที่มันเกินงบไปแล้วนะครับ เราก็ยินดีที่จะให้ราคาพิเศษและรับประกันผ่านโชว์รูมให้ อย่างอื่นจะไม่มีเราจะไม่ได้พูดถึงนะ พวกฟิล์มอะไรไม่พูดถึงเพราะมันเป็น standard อุปกรณ์ตกแต่งอะไรที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไฮไลท์พิเศษ อุปกรณ์ตกแต่งที่มันพิเศษไม่เหมือนใครอยู่แล้วเนี่ยเราก็พามาจัดโปรโมชั่นให้ ภายในจะมีประมาณนี้ 2 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปปิดคลิปแล้วกัน พาไปสรุปท้ายคลิปว่าคลิปนี้เราต้องการสื่ออะไรและโปรโมชั่นเรามีอะไรบ้าง เรามีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรมาเตรียมให้กับลูกค้าที่อยากออกรถกับ Mitsu VNT บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราต้องการสื่ออะไรเดี๋ยวจะมาพูดถึงกัน อย่างแรกที่เราต้องการให้เห็นคืออุปกรณ์ตกแต่งที่เราจัดเตรียมแล้วก็ เตรียมพร้อมมาให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถจากมิตซูบิชิครับ หรือใครที่ต้องการออกรถยนต์ New Mitsubishi Xpander 2022 นี้ แล้วไม่รู้ว่าใครให้คำแนะนำได้ แล้วไม่รู้ว่าอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยมันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรได้บ้าง อุปกรณ์แต่ละอย่างพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันใช้งานยังไง มันมีประโยชน์ยังไง คลิปนี้ก็มาบอกอย่างที่บอกครับ ราคาพิเศษนะครับ บางรายการเนี่ยต้องเพิ่มตังค์เพราะมันเกินงบประมาณที่เราจัดเตรียมไว้ให้จริง ๆ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ตั้งแต่สมัยก่อนที่เราเคยลงคลิปเลยในปี 2019 20 21 นะครับ คือจอ Android ขนาด 10 นิ้ว พร้อมกล้องมองภาพรอบคัน ผมก็ยังคงยืนยันประสิทธิภาพจอของเราที่มี และเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ออกรถกับมิตซูบิชิหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยที่อื่นก็ติดได้ เราเข้าใจครับว่าติดได้ ลองเอาสเปคมาเปรียบเทียบกันเลย รวมไปถึงกล้องมองภาพรอบคันที่ให้ความละเอียดสูงสุด 720p คือ HD นั่นเอง และ 4 ตัวเนี่ยบันทึกได้ 4 ตัวนะ ลง SD card ลงตัว USB ที่เสียบไว้ในช่อง USB ที่เราเตรียมไว้ให้ อันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถ และอยากได้อุปกรณ์ตกแต่งจากโชว์รูมสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับมิตซูบิชิอุปกรณ์ตกแต่งบางรายการเนี่ยเราให้ราคาพิเศษนะครับ ใครที่สนใจ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ช่องทางที่ติดต่อเราได้ก็จะมีทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าโทรศัพท์ที่โทรหาผมเองได้ โทรศัพท์นะครับ 0916966556 หรือ ID Line อยู่ตรงนี้นะครับ QR Code วางไว้ให้ตรงนี้แล้วใครที่สะดวกแบบไหนก็เลือกสรรปันส่วนไป หรือถ้าไม่สะดวกอยากจิ้มที่คลิปเลยทำยังไง กดที่ชื่อคลิปด้านล่างครับ มันจะมีรายละเอียดเด้งลงไปด้านล่าง หาคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ กดที่ลิงก์เด้งเข้าไลน์ท่านทันที หรือไม่สะดวกโทรหากันโดยตรงได้ ผมรีวิวเอง ผมขายเองนะครับ ใครที่อยากให้ผมดูแลก็มาพูดคุยกันได้ ขั้นตอนการซื้อขายมีอยู่ 3 ขั้นตอนครับ จองเข้ามาเซ็นไฟแนนซ์นัดวันรับรถ ซื้อสดมี 2 ขั้นตอนง่ายๆ เลยจองเข้ามากับนัดวันรับรถ มีแผนชัดเจนแล้วมาพูดคุยกันครับ โปรโมชั่นมีการปรับเปลี่ยนทุกเดือน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่ คลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ